สวัสดีทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กับเกมอ่า Charter อาร์ เอ็น จี นะวันนี้เราจะมาเล่น ไอ้ Charter อาร์ เอ็น จี โดยวิธีการเล่นเกมนี้ก็จะง่ายๆนะก็คือการ ไม่ใช่นะ ก็คือก็แค่กดสุ่มฮะแล้วก็ แค่นั้นฮะ ง่ายๆแค่นี้เลยครับทุกคน นี่เห็นไหม แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อ เอา เพื่อให้ได้ตัวที่แบบดี ตัวดีๆ แล้วเราก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะ นี่ฮะอย่างเงี้ย เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อย เนี่ยพออันนี้มันถึงเลขสิบใช่ไหมมันจะคูณสี่สิบโชว์ให้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยผมได้นี้อะอะไรวะ เฮ้ย เชี่ยผมได้นี้อะทุกคน ตอนหนึ่งนะทุกคน โอ้เกือบเกือบได้นี่ ได้อะไร โอ้โห มันแต่เมื่อกี้ผมได้ตัวเนี้ย นี่ครับนี่เราก็สามารถเอามาติดตั้งเรามาโชว์ได้อย่างงี้ เป็นไง โอเค สามารถโชว์ได้นี่ว่าผมได้ตัวนี้ เราสุ่ม เป้าหมายเราคือต้องแบบ ยังไงก็ได้ตอนนี้ ไม่ต้องทำอะไรมากครับสุ่มๆไปกัน สุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไง ทุกคนเหมือนที่ผมเห็นไหม โอ้โหได้ตัวนี้ทุกคน โอ้โห มาเลยมาต่อ เป็นตัวอะไรวะ รถไฟกระสุนไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะแต่เฮ้ยแต่มันวิ่งเร็วมากเลยทุกคนดู เฮ้ยเฮ้ย เร็วจัดทุกคนดู เฮ้ยแล้วสิบ ต้องสามนี่คืออะไรถ้าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแบบ เห็นอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็วจัดคนดูดูดู เฮ้ยเร็วเกิน ขึ้นไปมุ้ย โอ้โหโอ้โหแล้วดูนะถ้าเล่น obby นะทุกคนดูดู เฮ้ย เร็วจ้าโอ้โหเออเอยช่างมันนะทุกคนไป มาต่อ ได้ละ โอ้ เอา เฮ้ยโอ้โหเกือบ ทุกคนเมื่อกี้ผมเกือบได้อ่ะ โอ้โห อะไรอ่ะ เกือบอ่ะโอ้ นิดเดียวทุกคน ผมเกือบได้แอนนั้นอ่ะ โคตรเศร้า โอ้ได้โซโล่ เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่นแบบ obby ดูนะในเนี้ย ว่ามันเป็นยังไงนะแบบ obby เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองดู มา นี่มี obby เอา เราใช้ตัวดีนะเราจะไม่ใช้ตัวอื่นนะ นี่เราจะลองเล่นอันนี้ดู เออเออ เดี๋ยวเรา แต่ตัวนี้มันวิ่งเร็วมากเลยนะดูดู เออตก โอ้มันไม่ใช่แล้วตัวเนี้ยเออมันมัน obby ยาก ทุกคนคิดแบบผมไหม ดูนะ อ้าวไม่ทันละ อ้าว เออช่างมันเถอะทุกคนไปเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อ ตอนนี้ผมได้ตัวดีๆแน่ ผมรับประกันได้ เดี๋ยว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  เป็นไงเป็นไง สวย เดี๋ยวเราก็ทำไปเรื่อยๆนะ แต่เดี๋ยวจะไป อะไรอ่ะ อ๋อ จังเลย มันเป็นตัวละครผมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แปลกๆอะ ตายดิคนนี้สิ รถ ไป ไม่ถูกนะ เริ่มกันต่อเลย วันนี้คิดว่าไม่น่ามีอะไรหรอกครับทุกคนเดี๋ยวเราตัดภาพทีตอนได้ตัวดีๆนะ ใช่ ไม่มีอะไรหรอกตอนนี้ เฮ้ยมาดูกันนะทุกคนว่าจะเราจะได้ไหน โอ้ได้สันติ โอ้ตัวนี้เฮ้ย เฮ้ยแต่มัน แต่มันก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะทุกคน แต่ก็ช่างมันเดี๋ยวเราสูบกันต่อนะ เฮ้ยสี่สิบแล้ว อะไรโอ้สันจิโอ้ โคตรเกลือเลยทุกคน โอ้โห ทวนนะทุกคน เออผมก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะทุกคน วันนี้เราว่าจะอะไร จะได้อะไรโอ้ซันจิ อีกแล้วทำไมไม่เป็นไรทุกคน มาต่อ ได้อะไรทุกคน โอ้อีกแล้วนะ ได้เออ โอ้ ไม่นาบีไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมว่านะทุกคนเราจะ เดี๋ยวเราก็จะ เราก็จะเล่นไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ โอเค เดี๋ยวผมว่าจะลองมาเล่นออบบี้แบบนี้ดู นี่ เดี๋ยวผมจะมาเล่นออบบี้ด้วยตัวที่วิ่งเร็วโคตรๆมาดูว่าผมจะเล่นผ่านไหม เดี๋ยวเราลองลองเล่นกับตัวอันนี้ก่อนเป็นภูเขาไฟออบบี้ง่ายๆ นี่ กับตัวที่แบบวิ่งเร็วมาก โยมผ่านอยู่แล้วเนี่ย ง่ายๆเออ แต่จะเพิ่ม ไม่เคยน้ำยา อะไรคือน้ำยาเร่งด่วนนะ ไม่รู้ว่าคอมเมนต์บอกนะ เดี๋ยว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  ลำบากวะ เออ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  โอ้ มา เอออะโอ้ หัวร้อนจัดอะตอนเนี้ย เดี๋ยวก่อนเฮ้ย อันนี้ถือว่าง่ายสุดนะ ในบรรดาพี่อะ ดูดิ แล้วแบบ ต้องการระยะดีๆนะ เออ ไป นี่กระโดดข้ามไปเลยดีไหมเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยวมานี้แทนก็ได้อาจจะง่ายกว่า อ่ะ ง่ายกว่าจริงๆนะทุกคน เออ สองสองสามเออ เออ โอ้โห จุดเออเออ โอ้ เออ เดี๋ยว ชึบโอ้ อ๋อเลย เดี๋ยว เออเดี๋ยว เดี๋ยวช่างมันแล้วเรื่องนี้ ผมไม่ไม่ออบบี้ละ โคตรออบบี้โคตรยาก มันต่อแล้วทุกคน มาต้องได้แล้วแหละ ได้อะไรโอ้ เดี๋ยวผมว่าจะซื้อน้ำยาเร่งละ ไม่ไหวละไม่ไหว โอเค น้ำยาที่ผมเร่งจะซื้อก็คืออันนี้ ไม่ธรรมดา ใช้เท่าไหร่ ถือว่าผมพอแล้วนะเนี่ย ยี่สิบหกอันนะแล้วก็ดียี่สิบสี่แล้วกันก็ห้าสิบ แล้วก็ไม่ธรรมดา เอ้ยไม่ถึงช่างมันเถอะ เอออย่าเท่านี้ วีโคตรเยอะ ผมจะลองดูนะว่ามันจะช่วยไหม มาดูกัน นี่เฮ้ยมันช่วยเหรอทุกคนมันมันคูณยี่สิบเลย เป็นไง อุ้ย ตัวอะไรอะตัว ไม่แน่ใจอะ มิ มิโคอะ มิโคโรบิน โซเด อะผิดก็ขอไป นี่ตัวนี้ล่านะฮะ โอ้ได้นามิ โอเค เฮ้ย โอ้ เคนดี้ โอ้ เฮ้ย โอ้ เกือบ โอ้ ทุกคน เกือบได้ตัวหนึ่งในแปดแสน โอ้โห ไม่รู้ตัวอะไรนะเมื่อกี้ อ่ะ สุ่มกันต่อ เฮ้ย อีกแล้ว โอเค เดี๋ยว เราจะนี่ อะไรสัก อันนี้มันใช้ทำอะไรได้อะทุกคน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกละ อันนี้รางวัลพิเศษไม่เป็นไร เดี๋ยวผมว่าต้องมาเล่นออบบี้ให้ผ่านไปใช้ให้ตัวนี้ ให้จะ โอเค เอ๊ะผมว่าผมเร็วเกินไป ผมเปลี่ยนตัวออบบี้เลยผมว่าตัวนี้ไม่น่าไหว ไม่ใช่ว่าไม่น่าไหวครับมันเกินไป ที่ใช้ใช้ตัวนี้ด้วย เฮ้ยปากกายโคตรเท่ ตัวเนี้ย ยูโตะเนี่ย จะมาเดินช้าป่าวะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ผ่านดูว่าจะผ่านไหม นี่ต้องผ่านนี้แหละ เออจะเดินล่วงไปทำไมวะไม่ได้ตอนนั้นโอ้ โอ้เดี๋ยว เออ สวยเออสวยนั่นแหละ สวย นี่แหละดี อย่างนั้นเออนั่นแหละ อืม เออนั่นแหละโอเค เออสวยขออย่างนี้หน่อยเออเอา เออ ช่างมันเถอะโอ้ย โอ้ โอ้ย เจโดเออเอาตกไป จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บผมว่าละเออด้านเดียวว่าละ เออช่างมันนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับบ๊ายบาย